มาแล้วทุกท่านโปรดแบน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIP นะกะ HoN ใน part ที่6แบนให้แล้วครับนายฮาวกับ part ที่ 6 แล้วนะฮะ
บินดีกว่าบินดีกว่า
part ที่แล้วเราก็ยกกันไปนะมันแน่นอกหน่อยก็ยก part นี้เราจะเล่นอะไรดีครับ Devourer ดูเอจิ
เล่นช้างดิ
99 บวกไม่เอา ได้เดโว ทันเดอร์ก็มีโหโดนกันทั้งหมด ฮ่า ตอนนี้เราจะโชว์ Devourer กันนะฮะโดยไม่ได้ตั้งใจนะพอดีมันเห็นแล้วกดมานะฮะ ก็
อ้าว
เดี๋ยวฮุกสดมกดูสดแล้วหมบจวด
เราฮุกหนึ่งฮุก
<laughs> อะไรนะที่คุณเจเรียกอะดูสดแล้วมวบอะไรนะ เดี๋ยวเจอบาสเดี๋ยวเจอแมตช์นี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวเจอดูซวบมวบจด ดูจวบมวกสด เฮ้ยโดดแล้วตีมัน ยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โห3ลูกแกตีไปแววใจเย็น อย่าเอ้ยตั้งผัวโอ้โห3หมัดแรกโอโรสหัวที่ไหน นี่ไงขวาต่อสุดยอดไปเลยนี่ไง โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกมมาแล้วนะฮะผมก็จะเลือกอัพท่าแรกเลยนะฮะ เป็นท่าที่สำคัญ แล้ว Devourer Mid War เนี่ยซื้อเลยครับรีมานา เลือดแล้วอะไรกัน
ดูกูพกมานะช็อตยันเช้าอ่ะ
เอาเป็น
ก่อนอื่นนะฮะ
เก็บตังค์ไว้นะฮะ300นะฮะ
จะได้มีเป็นของตัวเองใช่ไหม
เอามาแค่นี้พอนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวจะซื้อ
ไม่แชร์ใครด้วยตอนนี้
เก็บตังค์อีก300นะฮะซื้อขวดนะครับ ถ้าเราได้ขวดในเกมเราได้เปรียบมากถ้าเราสามารถ
มาปิดถนนนะปิดถนนอย่าให้คีบเดินนะจ๊ะ
ยึด มิดวอลตรงนี้ได้
ปิดถนนเร็ว
ที่อะไรสักอย่างเลยแหละจำไม่ได้ โดนแล้วคีปทั้งแผง ดูตันดู เปเปอร์แบบนี้
จัดไป
จัดไป ไม่โดนแน่หลบแบบดิจิตอลรู้ พยาแล้ว อะไรแล้ว อะไร ได้ลูน ไม่ทัน
โอเค
อุตส่าห์เอามาได้แม่งตาย
โอ้โหโคตรแย่
ทีมเราตายนะ กูโดนเอง สวย ได้แล้วจังหวะนี้ ขอซื้อขวด โดนดิครับ
ผมโดนมาแป๊บเดียวเมื่อกี้
หมดดงหมด กูหมดดง ตายเลย
ตัวมันทุเรศมากเลยอะ
ขอบคุณที่ตาม อ้อมอ้อมนะฮะ ได้ มึงโดน มา
อ้าวไม่มีใครตามเลย
มาดูโดน
สั่นเลย
ไม่มีมานาครับ
อะไรนะ
โดนแล้ว โดนแล้ว โดนกันทั้งหมด
อ๋อ
ไม่ให้
ฮุกมันมา
ฮะ
มีใครช่วยแล้วครับ
ดูจวบมวบสด โอ้โหตายเลยแม่ง เฮ้ยดูโดน เฮ้ยยังไง ออนสลัดแล้ว โอ้โหโดนยม เน่าในกันทั้งหมด แม่งเอ้ย
มันเฟียสหนีไปแล้ว
เดี๋ยวต้องจังหวะฮะ
บาสเอาขวดไปกด
ใครโดนวะ ดูดแล้วดูดจวบมวบสด เสียชีวิต
เอ๊ะเมื่อกี้ผมยังโยนทันเดอร์ไป
ตอนนี้ยืนคุมเลนไว้ก่อนนะฮะ 10 วิมีโดด โดน แม่นเปล่าแม่นเปล่าโดนมีวินวอล์กแล้ว วินวอล์กแล้ว ดูจวบมวบสดอยู่ตัวเดียว แหลม โดนอะโดน แล้ว โหช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้
ตัวแตกเลย
แตกในด้วย
โดนแล้วครับ
อุ้ยโดนดูด
โดนแล้ว
ตายเลย ไอ้ด็อกเตอร์เดี๋ยวถึกนะถึกนะ ตายเลยเว้ยมาแล้วเอาใหม่ บวกกันแล้วบวกข้างใน ออนสลัดแล้ว เอาว่าไง ว่ายังไง ว่ายังไง
Double tap.
โอ้โห เฮ็ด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  ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นเฮ็ด ไปย่องเก็บแบบเบาๆ โอ้ ลากมาแล้วลากมาแล้ว โดน โดนอีกทั้งหมด มันมีเกิดมันมีเกิด เอามัน ดูมันหนี
นี่ไง
นี่เป็นสเต็ป โด หนึ่งกระบวนยุทธ
ฝากอยู่หลัง
หนึ่งกระบวนยุทธบาสเอาโอ้โห ไหนวะบุตแวด
โอ้โห
ไหนบุตแวดวะ
Five kills too easy.
ตายเฮ้ยโอ้โหใส่กันแล้วลึบลับ แบบนี้ลึบลับ โอ้โหยับ3ตัวไปเลย4ตัวไปเลยตอนนี้ครับทีมต้องการหวาดด่วนนะครับหวาด ขอบคุณมาก โดนกลัวโดน กัดมันแล้ว กระชาก ยีหนอ เอา เฮ้ยเฮกแล้ว ดูหนึ่งกระบวนยุทธ ตายหมดกันทั้งหมด กันทั้งหมด โอ้โห ผมได้กี่ตัวเนี่ย2ตัว เฮ้ยบุดแหวกบุดแหวก รา เงือบ หายเรียบ ดูมันจะมาเอาผมมันจะมาเอามันจะมาเอา มันจะมาเอาตาย ดูเลือดแต่ละองค์เดี๋ยวโดนเบดเมลเดี๋ยวรู้เลย รู้เดี๋ยวรู้เลย มาเด้เบดเมลนะเว้ยเอาเด้ เอาเด้ วางไง ตาย โอ้โหยับยับ จังหวะนี้ปล่อยมือ ปล่อยเมาส์เลย
จังหวะนี้
เตสเต55-42 เกมเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตาย กินขวดมีขวดก็กินขวด โดนแล้ว โอ้โหใส่เดียว ใส่เดียว ยังไงครับ
โอ้โหดาบ
ยังไง โห เยอะเนี่ย
ช่วยเพื่อนหน่อย มุดอะไรสักอย่าง
ฮิ ว ฮิว ฮิว แม่งโคตรบ้าอาตาฆ่าตัวตายด้วยกูนี่ปลดแล้ว
แหลมแหลม
บวกกันแล้ว ดู เอาแล้วครับ นาทีหันหรือโหด โอ้โห โอ้โห นิดเดียวเอง โอ้โห โอ้โห
ไม่ตายวะ
มันอยู่ในป่า
ดู
หิวอะไรกัน
หิวไงข้าวไม่ได้กิน ข้าวไม่กิน นี่ไงเรา เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมดไปไหนฮะ
Too easy.
มีเกิดปะวะ
ตอนนี้เราหมดแล้ว
แม่งมีเกิด
หมดดง
โถย ดูด็อกเตอร์สลัม ฮิว โอ้โหฮุกว้าวกูเสียชีวิต โดยทันที เอามันสิ ดู ใส่แล้ว ตายกันทั้งหมด ดูข้างหลังข้างหลัง โดนสิ โดนสิ และยังไง เอามันสิ เยี่ยม ไม่มี ดู ฮิว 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 ดูตาย ออกมา ตาย
ตัว
กันทั้งหมด จังหวะนี้เทพเจ้าก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ Hello Jesus มันจะมาเอาป้อมเราอะ ว่าไง ใส่เปล่า เปิดแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โห ยับ ยับ หายหมดไหนตัวกูไปไหนวะ ไม่เห็น ไหนวะเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว เอา ยังไงต่อครับเนี่ย เกมมันชักจะงุน นี่ไงล่ะ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เอาแม่งเย็นลงไป กัดมาเลยมึงดึงกูขึ้นไปตะกี้เหรอ ตายสิครับ ตายสิครับ ตายกันให้หมดเลยครับ โหกินกันไม่ลงเหม็นเนี่ย ถึกมากนะเลือดไม่ลดเลยครับบวกตะกี้เพราะไม่ได้โดนนะฮะ ก็จะพูดทำไมก็ไม่รู้ เอาป้อมมันหน่อยสิ ใส่เหรอ ใส่เหรอ ใส่ ใส่ด้วย ใส่ก็ใส่ด้วย ใส่ด้วย ใส่ด้วย ใส่สวิปเบด กัดมันแล้วสวิปเบด แล้วก็
ไอดอ
แม่งกู เอาวิ่ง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  แม่งเอ้ย
ไม่โดน
ว้าว ตายครับ จังหวะนี้ตาย เอาเปล่าพี่บิ๊กเจอพี่บิ๊ก 3-1ยับ มาสิ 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 กัดแล้ว ช่วยหน่อยช่วยขอช่วยฉันหน่อย เยี่ยมป้อมจะแตกแล้วได้ป้อมด้วย ไปแล้ววิ่ง เอวิ่ง อุ้ย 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 เจ็บนี้มันลึกลงไปข้างใน มันมาซ่าถึงถิ่นเราเลยหรือ ต้องจัด โหแม่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหหมด หมด เจอเรียนติ ยกตาย เยี่ยม ฮุกแบบนี้ โอ้โหแม่น แบบนี้ โอ้ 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 เย็ด สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยลิงก่อน โอ้โหไม่มีใครช่วยเรา โว้ ยีหนอ
มันอายแล้วอ่ะ
ยีหนอ โอ้โหถึกมากโคตรถึก แต่เราตายไหม ตายสิครับจะไปเหลืออะไร หัวใจมา ไป หัวใจ3ดวงเลือด 6,000 โดนกันทั้งหมดกันทั้งหมดทั้งมวล ช่วยกูหน่อย ช่วยกูด้วยไป
A royal thrashing.
กินกันไม่ลง ไม่มีใครเอ็นใคร คองเขียว คองเขียว เฮ้ย รีบเอารีบเอา เฮ้ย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  โดนแล้ว กัดบุชแวกแล้วไม่มีใครเอาบุชแวก โดนเด้าแล้ว แล้วใครไปตายวะ ไม่มี ผมดันคีบแล้วไม่สนใจโลกอะ ใครจะไปบวกก็ไปบวกไปตีป้อมแล้ว ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อม ตีป้อม ตีป้อม เตะป้อมเตะป้อม เตะป้อม เตะป้อม
โดนแล้ว
โดนแล้วไง
Piece of cake. No chance.
แม่งทุบโคตรแรงเลยดูของมันดิทุบแรงมากดู
เกมนี้รู้สึกตึงเครียดแล้วนะฮะ109 ต่อ 105 แล้วอะ
ตึงขี้
ตึงเปรี้ยเลยทีเดียว
Waste of time.
โอ้มึงยิงกูดิ
เอาไอ้เชี่ยนี่แหละ ยับโอ้โหใส่หนึ่งกระบวนยุทธ กระบวนยุทธ ตาย ยับอีกแล้วยังไง ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ ลักษณะจะแพ้
คงจะมีการคิดกันเกิด
111ต่อ 110หารแค่ตัวเดียวนะ
Destroyed a legion.
เอามันเอามัน เอามัน กัดมัน กัดมัน กัดมันแล้วกัดมัน เอาไอ้นี่พิซสั้นอีก โยก ฮิว ฮิวหมดเฮ้ยมันไปหลอยบ้าน
Is under attack.
แม่ง ไม่มีหวาดเลย ยังไงครับ นี่ไงล่ะบ้าน รู้สึกแผนนี้จะไม่ work กันนะครับ
ตีไปนิดเดียว
จะชนะยังไง
จัดไปเท่าไหร่
ขี 1,100เป็นตัวอะไรวะ โดนแล้ว เฮ้ยไป
1,400เห็นเปล่า
อ้ายมาสี่คน
อ้ายมาสี่
ไปจบปั๊บ
มาห้าเฮ้ย เฮ้ยมีคนนึงย้อนไปแต่เอาป้อมอย่างเดียวเลยนะ
เอาป้อมมัน
เอาป้อมอย่างเดียวเลย
ตีป้อมตีป้อม
ตีป้อมตีป้อม ตีป้อม
ว้า
ตีป้อมพี่น้อง จะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว
แตก
เหลือ 700
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วกูไม่เปิดกันเวท
ตีตีตีไอ้เสาตี
ตีอยู่ตีอยู่เพื่อนเพื่อนตีอยู่
ได้
ตีอยู่แตกแล้ว <laughs> yes
อ้ายมาสี่คน
เงิบ
เงือบนะครับ
เงิบ โอ้โห และไหนฉายา เอาไม่ได้ดูฉายา
เสาชายาตัวทำลายล้างสร้างความเสียหายให้กับสิ่งก่อสร้างได้เยอะที่สุด
ดูของผมนะครับความกลัวคืออะไรนะ
อ๋อเท่เท่
กลัวตายความตายสิ่งที่กลัวฉันตายน้อยที่สุดในเกมเย้
ฮะไม่เคยรู้จักมัน
เงิบ
ดูของผมครับความกลัวคืออะไรฉันไม่เคยรู้จักมันนะครับ
โอ้โหเมื่อกี้แมตช์เมื่อกี้มันมากเป็น midwars ที่มันสุดๆ
ดูผมไหมครับ มีคนที่ไหนมีความตายที่นั่นอ่ะ
มีคุณที่ไหนมีความจังไรที่นั่น โอเคครับ JokerHIP เกมเมอร์ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะฮะใน HoN นะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย